ครับสวัสดีครับสวัสดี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 ทุกท่านนะฮะพบกับพี่เปียกกับรายการพี่เปียกฟ้าเปิดอีกแล้วนะฮะวันนี้ฟ้าเปิดแสงทองสดใสงามอารามเรืองนะฮะวันนี้เป็นวันดีที่เราจะมาปั่นกันนะครับ และวันนี้เช่นเคยเรายังอยู่กับเกมของทางค่าย PG นะฮะเกมสนุกเล่นง่ายและก็แตกไวแตกไวเวอร์เลยนะฮะโอเควันนี้เราเล่นเกมอะไรกันดีนะฮะเลือกยากนิดหน่อยเพราะเกมมันเยอะแยะมากมายนะฮะ โอ้เลือกทีไรพี่เปียกงงทุกทีนะครับ เอาอะไรดีเอ่ย เกมไหนดีวะ เอาอ่ะเดี๋ยวเกมอะไรดีนะ โอเคเกมนี้ละกัน Treasure of Aztec ฮะขุมทรัพย์แห่ง Aztec เรามาลุยกันเลยนะฮะโอเคอันดับแรกเช่นเคยเรามาดูกันที่ตารางการจ่ายก่อนนะฮะมาดูว่าตัว Y เป็นแบบไหน Scatter เป็นแบบไหนนะฮะรายละเอียดเขาบอกไว้ชัดเจนครบถ้วนทีเดียวก็เข้ามาดูและที่สำคัญเกมนี้มันมีการซื้อฟีเจอร์นะฮะอันนี้พี่เปียกชอบมากเลยมาวันนี้มาทำให้ดูกันนะฮะ โอเควันนี้พี่เปียกมาด้วยทุน 5,000 บาทนะครับและเราเริ่ม bet ไปที่ ไม้ละ10 บาท มาลุยกันเลยครับ โอ้โหยอะไรวะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยเข้า ฟรีสปินแล้วครับ โอ้มาแบบงงๆฮะว่าจะซื้อซะหน่อยมาให้ฟรีซะงั้นโอ้ยบ้าบอจริงเชียว เอามาให้ฟรีก็เอาครับ ขอเร่งแบบเร็วๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะนานทีเดียว เอา เดี๋ยว เอาได้ซ้ำได้ซ้อน โอ้ เอาไปตามไป โอ้ คือช่วงแรกนี่อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะเป็นช่วงที่แบบฟรีได้ฟรีสปินก็เงินรางวัลมันอาจจะไม่ค่อยเยอะนะแต่ไคลแม็กซ์หรือว่าช่วง พีคนี่มันอยู่ตอนท้ายครับ มาเริ่มต้นซื้อกันเลยฮะไม้แรกไป500ลุย โอเคครับเราซื้อฟรีสปินนะฮะมา10 ครั้งลองดูฮะจะหมูหรือจ่าครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากตามมาเล่นเกมกับพี่เปียกนะฮะก็ QR code ด้านหน้าสแกนกันมาเลยนะฮะแล้วก็ลิงก์ที่พี่เปียกปักไว้ด้านล่างก็เข้าไปเลยสมัครกันเลยตอนช่วงนี้โปรโมชั่นเขามีเยอะแยะมากมายนะฮะ มีเครดิตฟรีให้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่เครดิตฟรี 50% นะฮะแจกกันไปเลยรีบๆสมัครเลยนะฮะจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ ใครอยากดูรายละเอียดเรื่องโปรโมชั่นก็เข้าเว็บไซต์ไปดูนะฮะหรือไม่ก็ไปช่อง Mr. Shadow V1 นะฮะเป็นช่องพันธมิตรของเรานะฮะไปดูกันได้เลยรายละเอียดเขาครบถ้วนนะฮะลองเข้ากันเลยนะครับ มาลุยกันต่อนะฮะกับเกม Treasure of Aztec นะครับ
โอ้โห
ยังครับโอ้
โอ้ย
โห เอาละครับต้อนรับป๋าซันฉายแสงด้วยนะครับมาจอยอีกแล้ว
Treasure of Aztec อีกแล้วช่วงนี้เขาดีจริงนะ
จ้าเมื่อกี้ได้ฟรีใช่เมื่อกี้ได้ฟรีสปินไป2ครั้งเลยมางงๆเลยตั้งใจมาซื้อนะแต่
ซื้อไหม
ก็ซื้อไปแล้วรอบนี้ซื้อ
หมายถึงน้องเขาอะซื้อไหม
ฮะ
น้องเขาอะ
ก็ต้องดูทรงก่อนนะว่าโอเคหรือเปล่า <laughs> อ๋อ
<laughs> อ๋อ
ถ้าขาวมาหมวยมาก็
<laughs>
ก็ยอมอ่ะมอบตัว
ถูกใจถูกใจเขา
มอบตัว
เหรียญทองปั่นมาไม่ค่อยได้ไปไหนหรอก
เอาเบาๆไป
ก็อยู่ในสังคม
อ๋อ
คืนให้สังคมไป
ก็ไม่มีกี่ที่ก็รัชดามั่งพระราม 9เพชรบุรี
<laughs> อืม
อย่างนั้นได้เยอะๆหน่อยก็ทองหล่อ
ครับ ใครบอกพี่เปียกเขาเล่นแล้วเก็บเงินไว้ไปใช้สุรุ่ยสุร่ายไม่จริงครับ เขาคืนให้สังคมหมด
ใช่ครับกองทุนเข้ากองทุนอาหารกลางคืนของน้องๆนะฮะ
เกือบทุกบาทเอาทุน ใช่ครับ
โอ้ดีๆทั้งนั้น
<laughs> โอ้ย
<laughs> ใจใหญ่ครับจัดไป
โอ้โห 600ทุนเท่าไหร่เนี่ย
ทุน 5,000 ครับวันนี้ทุนเยอะ
ทุน5,000คุณซื้อ600เนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อชิมลางไปก่อนวอร์ม
เราก็ต้องใช่เราต้องชิมลางเราต้องค่อยๆเป็นค่อยไปครับ
โหดูเดือดว่ะ โหมันรวดเร็วรวดเร็วทันใจ
รวดเร็วรวดเร็วฮะเพราะว่าคลิปนี้ยาวหน่อย
เออ
คลิปนี้ยาวหน่อยก็เลยให้เล่นเร็วหน่อยครับ
มีเดือดเดือดไหม
มีครับท้ายเกมมีเดือดแน่นอนครับ
โอ้โหเป็นไง
วันแดงเดือดครับวันนี้
โอ้โหดูโอ้โหดู18ไปแล้ว
ปั๊บนั่นไงล่ะเห็นไหม
คูณ 18นี่ถือว่าเดือดแล้วนะสำหรับเกมเนี้ย เนี่ย20 18เนี่ย
แต่มีมากกว่านั้นป๋าเดี๋ยวป๋าคอยดู
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่อันนี้ขนมโอ้ขนม
หน้าต่างคุณไม่น่าทำได้นะผมว่าโอ้โหเริ่มเล่น1,000ด้วย
เฮ้ยโห อยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจ
เริ่มเดือดว่ะ อยู่ที่ตังค์ด้วย
บอก <laughs> อันนั้นถูกครับอันนั้นถูกครับไม่ถูกเลยก็ผมบอกแล้วไงว่านี่ผมจะมาทำคลิปทุนเยอะให้ดูฮะทุนน้อยเราทำมาเยอะแล้ววันนี้มีคนขอมาก็เลยต้องทำทุนเยอะให้ดู
โอ้โหถูก อยู่ที่ตังค์ด้วย โอ้โห ส่วนตัวป่านะ ป่าชอบเกมนี้สุดละ ในการซื้อฟรีสปินนะ มันคูณให้ทีละ2ละ2อย่างเงี้ย
ใช่มันขึ้นเร็วนะเวลามันมามันมาหนัก
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วใช่
แต่ถ้าอย่างไม่มาไม่มาก็นะ
ก็
ไม่มาเลย
<laughs> ไม่มาก็เก็บ
<laughs> หลับ ไม่มาหลับเก็บท้องเลยฮะ
มาแล้วคูณ12ไปแล้วเหลือ4ครั้ง
มา ปั๊บคูณ14เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ไม่เคยได้เลยนะเฮ้ย
เอ้ามาเห็นไหมฮะผมบอกแล้ว
โคตรเฮงเลย ผมไม่เคยได้เลย
คือฟรีในซื้อซื้อในฟรีครับอันนี้คลิปนี้ตามไปเลย
ของก็ดีจริงๆ 16ไปแล้ว
บ้าบอจริงเชียว
18เฮ้ย
นี่ไง
20 โห 1,800
นี่ที่เหตุผลที่ผมไม่อยากทำทุนเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะป๋า
โอ้โห 2,300
ฮะเวลาทำทุนเยอะทีไรปวดหัวไมเกรนทุกทีเลย
ทำไมอะครับ
ไม่รู้จะเอาตังค์มาเก็บไว้ไหนฮะโอ
โอ้โห
้
พูดจาฉะฉาน เวลาได้ของเขาอะนะ
<laughs> ไม่ค่อยจะขี้โม้เลยกูไอ้เฮ้ย
เออ ธรรมดา ตอนเขาได้เขาก็อย่างเงี้ย ตอนไม่ได้อะ
ไม่ได้ก็ทำทุนน้อย
<laughs>
<laughs> เขียมๆตัวรีบๆไป
ค่อยๆมา ค่อยๆไป
ใช่
22แล้วนี่หนักจัดเลยนะ โอ้ยังไม่หยุดว่ะ
เนี่ยสุดโอ้นี่ 24ยาวไป
24 เฮ้ยโอ้โห26
มาสิลูกเอ้ยเฮ้ยบ้าบอจริงเชียวตัววายขึ้นแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นไงปั๊บ
เฮ้ย30แล้วอะ
เฮ้ย
โอ้โหคุณไปเรื่อย
โอ้โห
ไม่มีเล็กแล้วเนี่ย
อันนี้แม่งไม่มี limit แล้วเนี่ย
ไม่มีดอกเล็กแล้วแม่งใหญ่ทุกดอกเพราะว่ามันคูณเยอะแล้ว
มาอีก1,900เป็นไงล่ะบ้าบอ โอ้โห ปั๊บเขาให้เดี๋ยวไม่มีที่ท่าจะหยุดแล้วเนี่ยแล้วเหลือตั้งหลายครั้งเนี่ย
ถึงหมื่นแน่นอน ถึงหมื่นแน่นอน
จัดไป ปั๊บคูณ40ปั๊บเขาให้
โอ้โหคูณ40
1,500เอา
รวยทุกดอกอีก4ดอกเนี่ยมาสักดอกทะลุแล้ว
ปั๊บอ้าว
ไปเงียบ
เฮ้ยมาสิ
ไป
ยังไงวะเฮ้ยปั๊บสักทีดอกใหญ่ สุดท้ายมาปุ๊บ
สุดท้ายไป
โอ้โห
เรียบร้อย
หลับสนิท
6,000
เอาก็
เหล็กกำลังร้อนไป
ใจเย็นป๋าแค่นี้พอก่อน
ไม่ไหว
โอ้เดี๋ยวเหล็กมันย้วย <laughs> อ่ะก็เช่นเคยอะได้แล้วเลิกนะครับก็พี่เปียกก็เอาแค่นี้พอนะ อย่าไปฝืนครับอย่าไปฝืน เอาแค่พอประมาณก็พอนะฮะยังไงก็ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe กันด้วยฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะยังไงฝากเกมของ PG นะฮะใครอยากเล่นเกมตามไปเล่นเกมก็ QR code แล้วก็ลิงก์ด้านล่างตามไปเลยนะฮะแค่นี้แล้ววันนี้ก็ bye bye กันนะจ๊ะ bye bye